รรมการบริหารบริษัทเอ็นชแนลไทยแลนด์จำกัด
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้องจ๋าสวัสดีวันหวยออกบรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆพี่น้องหวยกำลังออก
จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รอง
เห็นเจ้เพิ่นกำลังลุ้นหวยอยู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นลุ้นกับผู้ใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
ได้ยินมันออกสองโตแล้วแว่วๆว่าซั่นว่าหาจักออกตัวใดอีหยังเจ้ถูกเลขติ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
อีหยังเจ้ เห็นว่า
เพื่อ
ข้างล่าง
สอง
แสดงให้ท่านผู้ชมได้ทราบพร้อมกัน
มันออกไปแล้ว
อ่ะมัน
ห้าสี่สี่ห้านกเอี้ยงบอกนะพี่น้องไปถือ
ทั้งหกหลักค่ะ
สี่ห้า
ถือแต่เลขสี่นั่งนะ
เอา
นางสื่อหนึ่งสี่
ใส่ว่าได้เลขเด็ดเลขดังมาแตวัดป่าว่าซั่น
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
ได้แต่สามโตสา
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน
ธุ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สองโตออกไปเรียบร้อยสี่ห้าพี่น้อง
เลขที่ออก
ตอนนี้รุ่นรางวัลที่หนึ่ง
สองเก้าสองเก้าเจ็ดสอง สองเก้าสองเก้าเจ็ดสอง ฟังอีกครั้งนะคะ
อหย่างเจ้ถึกติ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ถึกตัวไหน
เลขที่ออก สองเก้าสองเก้าเจ็ดสอง
ฮะ ถึกตัวไหน
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงสองรางวัล
นางถือตอด
เอาถึกตัว
เลขที่ถูกรางวัล
พี่น้อง
สาม
ได้แก่หมายเลข
เห็นบอ
สองเก้าสองเก้าเจ็ดหนึ่ง
ที่นางนั่นดิ เลขสามตัวของนางนะที่บอกหลายคน
สองเก้าสองเก้าเจ็ดหนึ่งและ
ออกบ่เจ้
สองเจ็ดเก้า
สองเก้าสองเก้าเจ็ด
สอง
มันออกเก้าเจ็ดสอง
สามสองเก้าสอง
นางถูก
เออ
เก้าเจ็ดสาม
ตอน
ถูกเท่าไหร
ไอ้บอมไอ้บอมแล้วอยู่สวิตแล้วก็ซื้อนำเราซื้อแปดร้อยคูณแปดร้อยเป็นเงินเท่าไร
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
ปาด
คะ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
เจ้พาติดต่อกลับด่วน
พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัว
ไอ้บอม ไอ้บอม
สองครั้ง รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
เจ้าซื้อหลายคอยบอกว่าเนื้อไหนคอยว่า
และรางวัลเลขท้าย
ถ้าอ้ายถือกนางจะซื้ออัน
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทางรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้ง
ที่นอนเตียงนอน อันเครื่องใส่ผ้า
ค่ะ
เข้ามาในเฮือน บอกว่าถ้าเจ้าถือเลขนางบอกแม่น
ถึกอีหลี
ต่อไปเป็นการอ่าน
บอกแม่น
ทานผลการออกรางวัลสลากกิน
ถึกโต๊ดสามโตพี่น้อง
แบ่งรัฐบาล
นางบอกหวยแม่นงวดนี้
วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ผู้ใดแน่ที่
สามโต
สี่
ได้เบิ่งคลิป
ราง
คลิปเมื่อเช้านี่แม่นบ่
วัลที่
แม่นเต็มหวน
หนึ่ง
เออแต่เมื่อวานก็บอกเนาะบอกมาสองมื้อแล้ว
แม่น
สองเก้าสองเก้าเจ็ดสองสองเก้าสองเก้า
เลขอยู่ในขันน้ำมนต์
เก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดสอง รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
พอลงอีกนะเจ๊
สองเก้าสองเก้าเจ็ดหนึ่ง
เฮ้ย
พอลงอีกแน่
สองเก้าสอง
เฮ้ย
พอ
เก้าเจ็ดหนึ่ง
ผิดรู้สึกวะ
และสองเก้าสองเก้าเจ็ดสาม
ไอ้บอมแล้วชื่อ
สองเก้าสองเก้าเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดเก้านี่นะ
รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง
เอา
แปดสามศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
โอ้ย
แปดสามศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
เป็นประสาท
สรุปแล้วถือหรือไม่ถือเจ๊
รางวัลที่สองครั้งที่สอง
จ้ะ
หนึ่งสองสี่แปดสี่แปดหนึ่งสองสี่แปดสี่
ผ่อนเสียงลงแน่ก็ยังว่า
อ่า
แปด รางวัลที่สองครั้งที่สาม
อะไรอันนี่นะ
เจ็ดศูนย์สอง
มันออกเลขอันพี่น้อง
เก้าสามเจ็ดศูนย์สอง
เฮ้ยบ่ถือเฮ้ยบ่ถือ
เอาเอาบินมาเบิ่งนะแม่มันตาดีใจเจ้าของบ่ถูกบ่จักฮะ
มันจะดีใจชี้แห้งจนเบิด
เออมันตาดีใจเสียแฮงจนเบิด
กูเรียกกับบ่ถือกูแล้วนะ
อืมถ้าอำมาลาถูกสิได้กินขนมอยู่ทำ
จ้ะอะไรเชียว
ไปเอาบินมาเบิ่งดูเจ้ถูกบ่
น้องคุณก่อนเด้อดูเจ้าค่ะ
เอา นางตรวจสอบพี่น้องสรุปแล้วนางถูกหรือบ่ถูก
หืมตกลงถือกูบ้า
แต่ว่าสองตัวมันออกไปแล้วสี่ห้า
วันที่เก้าสอง
เอาอุตส่าห์ดีใจแล้วนี่นะถือทำไม
เอาสรุป
สรุปเบิ่งก็เด้อเจ้าค่ะ
เอาสรุปจังไรเจ้ถูกหรือบ่ถูก
โอ้ยตั้งยังไงยังหัวได้ชัว
เจ้ซื้ออีหยังไปเบิ่งบิลแล้ว
มั่งแล้ว
<laughs>
ซื้อหนึ่งเก้าเจ็ดซื้อหนึ่งเก้าเจ็ดหมอกเจ็ดเก้าสองนางว่านางถือโตด
สรุปแล้วนางบ่ถูกนางถือกินเนี่ยมันออกหนึ่งเก้า
อย่ามาหัวขวัญ
มันออกอีหยังเจ้
เจ็ดเก้าสองพี่น้อง
เจ็ดเก้าสอง
ปาดหวยออกหวยอันออกหวยอันงวดนี้นั่น
นางผัดซื้อหนึ่งเก้าเจ็ด เอาสรุปแล้วพี่บอมก็บ่ถูกนี่
พี่บอมกระโดดแดด
เอาคิดว่าเจ้าของถูกหวยดีใจว่าซั่นเพราะว่าอันกลับมาเบิ่งบิลเจ้าของเพราะเป็นหนึ่งมันบ่แม่นเป็นสอง
โอ้ยหวยอันพี่น้องงวดนี้หวยอันหวยอันหวยอันออกแม่งวดที่แล้วหวยอันบ่ออกเอาเขาปิดแนวนี้ป่ะนี่แต้มเดียว
เอา สรุปแล้ว
สรุปอ้ายเป็นหมาหัวเน่าสรุป
อีหยังละบาทนี่ทำสรุปเจ๊อำมาลาถือเลขอยู่นี่ฮะบ่สรุปแล้วนางบ่ถือพี่น้องผู้ใดแน่ถือเลขถือหวยงวดนี่นางอุตส่าห์ดีใจชุดท้ายโดนแดกคือเก่าพี่น้องจ๋า
โอ้ยพี่น้อง มาเบิ่งพระมันบ่แม่น
ของของนางนั้นเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดมันบ่แม่นสองนะเจ๊ถ้าสองนะเจ๊สิถือโตดอยู่
พี่น้องถึงสองโตในในที่นางไปสูตรมานะมันเห็นเจ็ดกับเก้าโอเห็นเก้ากับเจ็ด มันปัดดันมาออกเก้าเจ็ดสอง
เจซีเพิ่นซื้อหวยอยู่บ่เจ๊
ซื้อซื้อ นางเด้อพี่น้อง ถามมึงก็เด้อ
โทรไปถามเจซีอยู่
มึงถือเลขอยู่
ห้าสิบบาท
ถือเท่าไรก็
ห้าสิบบาท
เจซีถูกห้าสิบบาท
มึงเห็นในใส
ก็เห็นในหนทางนั่นแหละ
ฮะว่า
ก็เห็นน้ำกันอยู่ไปก็เห็นมากก็เห็นอยู่เดียวอะ
แม่นบ่
เออกูบ่กล้าซื้อลายที่กูมาเก้าเก้าอะมันเข้าข้างอันเก้าเก้า
อืม ทางที่นางพวกนางไปสูดน้ำมนต์นะพี่น้องนางเห็นนะเจ็ดเก้า
แล้วมันถึงเมื่อไหร่
ชื่ออิหยังกูน่ะชื่อสามโตนะหนึ่งอันเก้าเจ็ดนั่นเด้มันออกอันเก้าเจ็ดสองกูว่ากูถืออันสองโตแล้วกูดีใจว่าสั้นบัดมาเบิ่งบินเพราะมันบอกแม่นมันกลายเป็นเลขหนึ่ง อืมแต่ยังดีมึงถือตั้งห้าสิบบาท
เพราะฉะนั้น
ขอในเด้อเงินเฮงเงินหมาน
อืม
ปาดมันคือซื้อหน่อย
เสียใจเลย
โอ้ย
ของมึงกับกูมันบ่ถือเทิงเลยอีห่ามึงเลยเนาะมึงก็ เบิ่งแน่มือวานเนี่ยเลขนะเด้อ
มึงมึงไปเบิ่งในสายโอ้มึงนี่น้ำ น้ำมันพายกูย่อยบ่เล่น
กันเลข เลขนะเด้อยังกูน่ะว่าขาลำน่ะสี่อย่างเข้าใจบ่เมื่อวานเนี่ย
เออ เออ
กับน้ำกูมากูพันว่ากูว่ากูถึงเลขมาน่ะเด้
อืม
มันไปออกกันเจ็ดโมงกูบ่ได้ซื้อกูบ่ได้นำ
อืม
เลขมาน่ะแล้วก็เลขแมวอ่ะเด้มันก็ออกขาลำแมวมันก็ออกเก่า
อืม แม่นเนาะ พวกนางไปสูดน้ำมนต์น่ะออกเบิดเลยทั้งเหล็กหมาเหล็กแมวเพิ่นบอกว่าคลำหมาคลำแมวพี่น้อง
ยัง
นั่นแล้ว เวลาเพิ่นบอกนะมันสิบ่บอกตรงๆเด้
ยังเลขยังเลขเด้อ
บอกอ้อม
แม่น เลขแมวก็ออกจ้าหาเสหาสี่เนาะ
ยังกับ แล้วมันออกไปออกคุณรางวัลเลขหน้าเลขท้ายคุณออกไปเมื่อคุณตื่นนะสองสาม
อืม อืม
หกศูนย์สองศูนย์ยังก็ออกเก้าสามก็ออกตรงนี้
อืม โอ้ยตะกี้นี่กูดีใจอย่างแห้งเลยกูดีใจ
ออกบริสุทธิ์แล้ว
ๆนางดีใจกระโดดว่าซั่น
กูนึกว่ากูถึกสาม
เจ้าของว่าถูกสามโตโตดว่าซั่นเพราะว่าเบิ่งบินเพราะว่าเป็นหนึ่งของเพิ่นน่ะมันเป็นสอง
นึกว่าถึกโตด อ้างดิ
เก้าเจ็ดสองอ่ะเขาอ่านแต่เก้าเจ็ดสอง
หวยออกหวยวันนี้ออกเลขอันเนาะเก้าเจ็ดสองเนาะ กูไปซื้อหนึ่ง โอ้ยตายตายตาย
หนึ่งเจ็ดเก้านางซื้อนั่น
ป้าเสียแต้มเดียวอีนี่กูเห็นในในเทียนไขน่ะกะ อันหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าอย่างคัก มันก็ต้องมีเคลื่อนบ้างเลยเนาะเฮาเห็นน่ะเนาะ เออ
เอา
ก็เคลื่อนแต่ว่าขี่รถมากับพ่อแห้งแล้วก็เคลื่อนแต่ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวงวดงาเดี๋ยวงวดหน้าไปเอาใหม่
โอ้ยเฮาไปบาร์ไปบ่นวันใดบอกว่าถือเลขสิไปเฮ็ดอันโรงทานแล้วก็สิไปถวายธูปเทียนเออเพิ่นบ่ให้ก็สร้างก็บ่ไปแหล้ว
เอา
นี่เปิดหายไปเข้าไปก็ได้
แต่ว่ามึงถูกนะมึงต้องซื้อธูปกับเทียนไปเด้พอกูเว้าแล้วและมึงก็บอกว่าเอออันบ่เป็นหยังอำมาลาเว้าไปแล้วเออ
ก็ไปเมื่อไหร่
เมนเฮาก็เอาเทียนกับธูปไปไว้ให้อันหลายๆคนมาสักการะบูชางวดหน้าก็สิอีก
อืม
เมื่อพอไปเฮาก็มีจุดประสงค์เฮาก็สิไปขอเลขอีก
เอา <laughs> สรุปแล้วซื้อไปขอเองบ่อืม
<laughs>
ได้นอนเรื่องของเรื่องจะไปข้อลี
พุ่นแหละใกล้ฮอดวันที่สิบหก สิบสี่ สิบห้ายังไป
พี่น้องสรุปแล้วเจสี่ถูกห้าสิบบาทส่วนนางก็โดนแดดตามเคยเจ้าค่ะโอ้ยดีใจอย่างแฮงตะกี้กูดีใจดีใจกูว่ากูถือโตด
เอาไปไพ่กันไม่ได้ไพ่บ่ได้จังไป โอ้ยเอาซื้อเบิด ซื้อเบิด ซื้อเบิดนะสองคุณบอก
กูว่าถือโตดโอ้ยตายตายกูนึกว่ากูถือโตดแล้วกลายเป็นสองเลขหนึ่งนั่น
คันถือนะจ๊ะบาทคันถือ
โอ้ยอย่าเว้าถ้ามันกินก็กินไปกูไม่อยากเว้าออกสื่อ
<laughs>
<laughs>
ย่าอะไรงั้นบ่ได้เงินนะก็กำลังเร่งแต่ว่า
อยู่ใสนี่
อย่างเป็นอายุเอาไปนี่แหละ
หลายคนน่ะก็ซื้อน้ำกูอันอายุสวักสวีทก็ซื้อน้ำไดหนึ่งเก้าเจ็ดนั่น
เลข เลขกัน เขาว่านะ เขาว่าเลขสี่ห้านะเลขเอี้ยง
เมนมันออกหาสี่
เขาคิด สี่ห้านะมันออก
มันออกสี่ห้าห้าสี่น่ะเลขเอียง
อืม อืมเอียงมันมักบอกกราฟอยู่แล้ว
อ้าเนาะกูคือบ่ได้เข้าไปเบิ่งอีนกเอี้ยงว่ามือนี้
แม่มันบอกกันงวดละโตละโตนึงก็ซื้อไว้ก็สิเป็นหยังเนาะอีเอียงก็บอกแม่นเด้องวดก้อนๆน่ะก็บอกแม่นอืม
อันตะเก้านะเข้าไปเบิ่ง ยามยามเฮาเข้าไปเบิ่งน่ะมันก็บ่แม่นอีแห้งเอี้ยงนะก็ได้
เฮ้ย
บ่เฮา
อีแห้งเอียง
บ่เฮาบ่เข้าไปเบิ่งฮอดว่าเอาออกกันนี่น่ะดูเทื่อ
เนาะแม่น
อืมสิว่าแล้วได้เลยอ่า
สรุปกูเป็นหมาหัวเน่าโดนแดกตามเคยกูน่ะโดนแดกตามเคยแต่ก็ยากกูบ่ได้เสียใจ
บ่ได้ บ่ได้ก็ว่าทานทานทานอำมาลาเด้อำมาลาได้ตัวใดวะจักนางก็บ่เคยถึกจักเทื่อว่าทานรุ่นน้ำนาง
อืม โอ้ยงวดงวดที่แล้วงวดเขาเจ้าอันมาซื้อหวยอันนำหลายหลายงวดนี้เงียบ
เอา
ผัดออกไหม
ซุ่มพวกกัน
เออผัดออก
ซุ่มที่บอกที่หาก็บ่ได้ถือบ่
จากยังบ่ฮู้ยังเงียบซิมอยู่ โอ้ย
ถ้าถ้าแต่เก่าคือบ่พลาด
เนาะ
เก้าเก้าเก้าบาท
เมื่อคืนนี่อุตส่าห์ออกมานอนพันเลขกูออกมานอนนอกห้อง
สองหกแปดเก้า
กับบริพันธ์เงียบอิ่มซิม
เขาคิมมาอย่าง
มาเล่นไปเมื่อยแล้วแม่น
สองคน ได้อะไรมาฝาก
หมักต้องแป้งหอยต้องแป้ง
เอาไปได้บอกดอก
อาบ้านเขามีหมักต้องเออซ้ำนี้แหละซ้ำนี้แหละสนะโอ้ย
เออ อ่ะอ่ะ
อุตส่าห์ดีใจดิกูเสียความรู้สึกเด้กูนึกว่ากูถึกเลข
มาหนาไม่น้อย
บ่งวดใดมันก็กินกู
เอามึงจิท้อเห็นอย่าง
กูสิบริขายคฤหาสน์บ่สุเลข
ไอ้สื่อครับว่ามึงขายเบิดดิน
อืม
ขายเบิดเวิร์งฮะ
ขายเพิดเวิงเลยบอกกูสิไปอยู่ใส
แม่งเขาน่ะถือหาร้อยบาทของพวกนี้นี่เจ๊
ป้าดมีคนถือห้าร้อยบาทพุ่นนะ
ถ้าซื้อเป็นสี่หาหาสี่ถ้ามันไปออกข้างบนนะว่า
คนที่ได้ชื่อนะ คนอยู่ใส่ชื่อ
แค่บ้านนี่แก
ป้าด
ท่านไม่ได้ไปออกข้างบนนะคะที่ถือลาย
แม่นบอกเออสรุปพี่น้องเอ้ยสรุปซ้ำนี้ก่อนเด้อเออ
เขาซื้อผู้ละสามพัน จ้า
เมื่อยดิมือไปเอาอันเอาเงินนะค่อยว่ากันเนาะไปเอาเงินบูชาน่ะ
โอเคเออได้จังมือแล้วได้จังมือแล้ว
แล้วก็ไปพร้อมกันมื้อนี้ก็มื้อที่สองบอกกูดีใจดิกูนึกว่ากูถือ
ได้จังมือแล้ววะ
สรุปแล้วเจสีถือห้าสิบบาทพี่น้อง
กู คนถือน้ำนางกันหลายงวดนี้พี่น้องเขาเจ้าถือเลขอันกันหลาย
สรุปอำมาลากากีกระโดนหวยแดกคือเก่าคือเคยพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นบ่ต้องทักมาถามนาง <laughs> ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้
ถือ สี่ห้ากันหลาย แม่น โอ้ยอุกเด้อุตส่าห์ดีใจเต้นโดเต้นโดนางนึกว่าถือเกินโตดแต่สิได้หลายบาทเด้อ
อันนั้นเป็นแค่ความฝัน
พี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง
ถ้าเหงื่อบอกบ่ได้ดอกเงินโดยฝากตามงวดหน้าด้วยจ้า <laughs> ว่านางสิหายตัวใดเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ
เอายังบ่เข็ดอยู่บ่เจ้
ตราบที่ยังมีลมหายใจนางจะซื้อต่อไป
เอา
สิขายเป็ดขายไก่